การสื่อสารน่ะสิ่งสำคัญที่สุดเลย พยายามรู้อะว่าเราควรทำอะไรต่อ เวลาโดนอุ้มหรือว่าอะไรอะ หาเคสเพิ่มไปเลยเวลาโดนอุ้ม มาเน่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 มารวมเด้มารวมเด้
เกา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 
เดี๋ยวจะบอกสิ่งที่มันพลาดสิ่งที่มันพลาดเล็กๆน้อยๆอ่ะคือทุกคนกูอยากให้ทุกคนรู้ไว้สิ่งอะไรที่มันควรทำหรือไม่ควรทำอ่ะคืออย่างวันเนี้ย เราเรา ไอ้เชี่ยโชคอ่ะกูบอกไอ้โชคว่ากูอาจจะพูดผิดในบางอย่างแต่กูว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจเว้ย ไม่อยากให้เหตุการณ์ที่มันพลาดแค่จุดจุดเล็กอ่ะอย่าอย่าพลาดกันบ่อยเว้ยจุดใหญ่ไม่มีปัญหาหรอกมันพลาดกันได้พวกเนี้ยแต่อะไรที่เรารู้อยู่แล้วอ่ะเราไม่ควรพลาด แค่นั้นเอง แล้วก็ไอ้พิงค์วันเนี้ยมึงมึงมึงยังตามเพื่อนไม่ทันอ่ะอยู่ดีมึงอุ้มเลยอ่ะเข้าใจว่าตัวหลุดเว้ยตอนนั้นอาจจะแผน
ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
ไม่เข้าใจแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเพื่อนเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นไงมึงไม่ได้อยู่กับเพื่อนมึงเข้าใจไหมมึงอยู่กันสองคนไก่บอย มึงไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนกัน มึงต้องรวมกับเพื่อนก่อนว่าแผนเพื่อนจะทำอะไรต่อเพราะตอนนั้นโทรศัพท์พวกกูก็โดนหมดแล้วมันเปิดไม่เจอหรอกบางคนไม่มีโทรศัพท์แล้วเหตุการณ์ตอนนั้นอยู่มัน มันมั่วอยู่อ่ะ เวลาทำอะไรมันอย่าอย่าให้มันแบบว่าทำตามใจตัวเองซะมากเว้ยพยายามฟังคนในแก๊งหน่อยรู้ว่าอีโก้ตัวเองแต่ละคนมันสูงอะพยายามลดลงมาหน่อย สักนิดนึง ให้มันเข้ากันได้หน่อย วันนี้เป็นวันที่แย่วันพรุ่งนี้อาจจะแย่ยิ่งกว่าเดิมแต่ก็ช่างแม่ง เอาใหม่พลาดอะไรที่มันพลาดวันนี้เป็นบทเรียนแล้วก็เอาใหม่แค่นั้นเอง เราน่าจะเพลียกันอะวันนี้ เหนื่อยจัด วันนี้อุ้มได้ศพเดียวใช่ไหมจากกี่ศพปะ วันนี้อุ้มได้กี่ศพอะจาก
ผมคนเดียวมั้งครับ
คนเดียวเหรอ
เออเกมหมดเลย
ฮะ เออวันนี้ไอ้เซิร์ฟเกมไอ้เซิร์ฟไปช่วยไอ้เซิร์ฟยังอะในคุกอะหรือว่าไปละ เช็คหน่อยเด้ ทำไมเราเหลือสิบโตอะใครขาดใครไปบ้างวะ ไปยืนในรูปดิไปยืนในรูปดิ
ยืนในรูป
ด้วยแล้วก็บวกกับ
ยืนในรูป
ในรูปมีคนหนี
ยืนในรูป โอ้ย
มีสองอย่าง
มีใครบ้างเนี่ย
ลอยหรอ
ลอยลอยหล่อจริงลอยหล่อ
ลอยหล่ออยู่ซ้าย
โก้ก่อนกู
อยู่ข้างกูอยู่อีกข้างนึง
เออมิงโก้ก่อนกู
ข้างมิงโก้นุ่น
หมด
ขาดพี่โน
หมดแล้ว
ขาดพี่โนพี่โนนไปไหนวะเนี่ย
พี่โนอาตี
คนแรกเลย
ไอตีโยไอตีโยไอตีโย
ไอติดคุก ไอเจสวันนี้ไม่เห็นเลยครับไอเจสไม่เห็นตั้งแต่สามทุ่มแล้วครับลุง
แม่ป่วยครับ
อ๋อโอเค เอ่อแล้วใคร
นาสก็อตไปพักแล้วครับ
สก็อตไอ้ทำไมสก็อตมันพักเร็วอ่ะ
เขาว่าพรุ่งนี้มีธุระครับ
ไอ้จีอ่ะ
ไอ้จีก็หาหายไปเลยอ่ะ
ไอ้จุกไอ้โชคไอ้เซิร์ฟอยู่ในคุก
อ่า
ยังอยู่
ไอ้กูบอกว่าไอ้กูว่าติดธุระ
เตย เตย ก็น่าจะติดตู้ปลาครับ
ไอ้เต๋ก็อยู่
งั้นไป
เต๋น่าจะอยู่คุกหมดเลย
ไปรวมกันไอเนี้ยไปรวมกันบ้านไอ้รวมกัน
แล้วก็กิโลไปพักครับ
โอเคครับคนที่เทคสองมาอยู่แล้วครับเอาไงดีครับ
ใครวะใครเทคสอง
ไปถึงคนที่เขา
เขาก็รีบไปเกินเนาะ
เขารีบไปจัดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เขารีบ
เขารีบหนีจัดเลยอ่ะ
เขารีบหนีอ่ะ
จริงๆไม่ได้รีบนะมันตีห้าแล้ว
ไม่มันมันควรต้องต่อเว้ยถ้ารู้สภาพว่าตัวเองไม่ไหวมันมันมันต้องมันต้องขอธุระไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว ก่อนที่จะโดนอุ้มแล้ว
เปลี่ยนคนไหม
ต้องย้ำเว้ยเฮีย
แค่สองข้ามวัน
ไม่ตอนนี้ตำรวจมันน้อยไงเฮียสิบสี่คนน่ะ
ต้องไปพรุ่งนี้มันก็จะเอาตำรวจสามสิบ
ใช่ตำรวจพวกนี้สามสิบไงพวกนี้มันเหลี่ยมไอ้เฮีย
เอาตัวตายตัวแทนมาดิแล้วไปยึดบัตรแม่งพรุ่งนี้
ไปเจอหน้าคุกไปไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนกัน
ครับ
สามสี่อยู่ในบ้านดีกว่าไอ้เหี้ยลืมละรถกู เดี๋ยวรถคันนี้ก่อน
วันจันทร์ฉันคอย
เกมตรงไหน
มันแค่ก็คอยอยู่ไม่รู้ว่าเธอเป็นไง
ขับรถพี่หน่อยดิ
เออบางทีมันจอดในบ้านไม่หาย
ก็ขอเต้เซ็กสองเขาเวลานี้ก็ได้มั้งถ้าวันพรุ่งนี้
ไม่หายหรอกมั้ง
ไปเจอหน้าคุกไป ไม่เขารีบออกยังไม่ถึงสิบห้านาทีเลยนะเขาออกไปแล้วอะมันต้องรอสิบห้านาทีก่อนถึงจะออกได้นะ มันเกินยังวะตอนนั้นอะน่าจะเกินแล้วปะ เท่ากับไอ้นี่นะหนี story เลยนะเนี่ย ถ้าเขาแบบว่ายังไงเขาก็ต้องมาบอกก่อนนะว่า พรุ่งนี้ไปทำงานนู่นนี่นั่นหรือเราก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอก เราก็แบบค่อยมาต่อวันอื่นก็ได้ แต่อันนี้เขาไปไม่บอกเลย บอกว่าพรุ่งนี้ผมมีธุระอะไรวันนี้ผมไม่ไหวแล้ว เราก็คุยกันได้ป่าวะ เรื่องพวกนี้ สามสิบนาทีเหรอ วันนี้งอมจัดเลยนะ เนาะ วันนี้เป็นวันที่แบบว่าแปลกๆอะ ปกติเราไม่เคยอุ้มพลาดแล้วปกติเราไม่เคยแบบพลาดเรื่องบ้านเรื่องคือวันเนี้ยเราเราพลาดกับสิ่งที่มันแบบเป็นเรื่องเล็กๆมากกว่าเว้ยนึกภาพไหมครับประตูไม่ล็อกอย่างเงี้ย นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันพลาดที่มันแบบว่า อะไรที่มันไม่ควรพลาดเรามาพลาดในวันนี้อะ มีมอเตอร์ไซค์ไปช่วยเพื่อนปะ
ไม่มีเลยครับ
ให้ติไปช่วย เนี่ยออกได้นี่หว่าได้ป่าวะ น่าจะออกได้มั้งอันเนี้ยเนี่ยออกได้เนี่ย เฮ้ยออกได้มึงยืนโง่ทำเหี้ยอะไรกันนะ
มันบั๊กครับลุง
มันบั๊กอะไรมันไม่ได้บั๊กมันระเบิดมา
มันบั๊กมันบั๊กคนคนคนรีตมอลุงเขาเขาซ่อมแล้ว
เข้าไม่ได้
เขาซ่อมแล้ว
มันเลยไม่ออกกันมันเป็นสาเหตุที่มันไม่ยอมออกแต่ว่า
อะไรวะ
เพราะว่ามันมันไอ้นี่ไงมันพวกผมรีตมอกันหมดเลยเขามาซ่อมแล้วเนี้ยเขามาซ่อมตำรวจเขามาซ่อม เลยไม่ออกกัน
ผมก็ไม่เห็นมันล็อกนะมึงเห็นมันล็อกเหรอ
ถ้ารีตอมอแล้วมันน่าจะล็อกครับ
อ๋อ ไม่คือมันมันมันระเบิดอยู่แล้วเว้ยมันไม่มีใครมาซ่อม
ใช่ใช่ใช่ไม่มีใครซ่อม ก็บอกมาอย่างนี้มันก็ไม่ยอมออก มันบอก
เสาร์อาทิตย์เขาก็ไม่ออกไงคือมันมีเสาร์อาทิตย์ในนี้
มันมีคนมาระเบิดไว้
ไม่รู้หรือเปล่า
ผมบวกกับไก่เต๋ยตรงเนี้ย ตรงมันอ่ะ
พลาดได้ไงวันนี้ขอสาเหตุคนพลาดหน่อย
ผมอะนะผมเข้าไปหาเพื่อนพอดีแล้วเพื่อนตุนอยู่พอดีแล้วน้ำมันผมหมดหมดแบบหมดหมดรถกระตุกเลยผมก็เลยแบบว่าเติมน้ำมันไม่ได้
และไอ้โชคไอ้โชคอยู่ไหน
คาบ้านเลย
เนี่ย
ไม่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 เข้าใจตรงไหน
ตอนแรกผมว่าไม่รู้ครับว่าอุ้มลงมาแล้วมันจะไปอยู่นู่น
อ่าปกติควรรู้ไหมเพราะว่ามึงน่าจะอยู่ในประเทศนานมากเลย ถูกต้องไหมว่าเวลาสมมติมึงโดนจับทำอะไรอะไรก็ได้ต่อให้อยู่สุดแมปอะถ้ามึงลงรถหรือว่าอะไรถ้าตำรวจมันอยู่ข้างล่างอะ มึงก็ควรรู้ว่ามันจะโดนโดนอย่างนั้นอะ
ครับ
กูน่าจะอธิบายกับมึงไม่เข้าใจแหละ กูอะพยายามตะกี้เนี่ยกูอะจะดึงศพ แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันมึงอีกทีหนึ่งว่าจะยังไง วันนี้เราพลาดที่ ที่มันเรียกว่าจุดเล็กๆอ่ะ นึกภาพไหมอย่าให้พลาดที่จุดเล็กๆบ่อย
ผมมีอะไรเสนออะ เรื่องของประตูอ่ะมันชอบแบบยืนแต่ประตูอันหน้ากันอ่ะแล้วอันหลังคือก็ไม่มีใครยืนอ่ะแล้วก็แบบเราจะออกอันหลังกันใช่ไหมส่วนใหญ่ใช่ป่ะลุงลุงกับผมอ่ะคือเพราะว่าหัวมันชี้ออกนอกนอกประตูหลังใช่ไหมจะไม่ออกประตูเดิมแน่นอนและทีเนี้ยตำรวจมันก็แบบ รอประตูหลังอ่ะ เพราะว่า เพื่อนไม่มีเปิดให้อ่ะแล้วก็คือออกไปปังล้อหนึ่งฟรีๆเลย
ได้นั้นค่อยว่ากันเพราะว่าคนคุมประตูมันมันไม่ค่อยมีไงเซิร์
เออแต่ลุงทอมไม่อยู่ด้วยแหละเพราะว่าถ้าจะอยู่ลุงทอมจะรู้ทอมจะรู้ใจ
ใช่อันนี้ก็ช่างมันค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวต้องหาวิธีว่าทำไงเดี๋ยวให้ไทยมึงแค่บอกไอ้ไทยก็ได้แค่นั้นน่ะว่าควรปรับตรงไหน วันนี้การสื่อสารแย่มากเลย
ไอ้ไทยมึงฟังกูนะเข้าปุ๊บประตูหน้าปุ๊บมึงปิดล็อกเสร็จปุ๊บไปรอประตูหลังเลยประตูหน้าคือมันไม่ได้
วันนี้มีใครมีอุ้มก่อนไหมไอ้ที่โดนจับ
ได้เพื่อน
มีไอ้พิงค์ใช่ไหม อ่า ถือว่าวันเนี้ยช่างมันอะไรที่พลาดไปแล้วอ่ะช่างแม่งทิ้งไปแล้วก็เริ่มกันใหม่วันพรุ่งนี้ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่หลังก็อย่าพลาดกันอีกไอ้เรื่องเล็กน้อยๆที่มันไม่ควรพลาดอ่ะอย่าไปพลาด แค่นั้น ไอ้จุกเกมป่ะขับรถกูเกมเหรอ
ใช่ครับเหินเอ๋อครับ
เหิน
แบบเหินใช่ครับเหินไป
ไม่แต่อะไรอะไรที่มึงคิดว่ามึงไม่สามารถทำเหมือนคนอื่นได้อะมึงจะไปลอกเลียนแบบคนอื่นทำไมมึงเห็นไอ้แจ็คทำแล้วอยากทำตามอย่าไปทำเว้ยเอาที่มันเป็นสไตล์ของมึงเองอ่ะ การที่มึงจะ การที่มึงจะทำตามคนอื่นอ่ะมันไม่ได้หรอกเว้ยเอาคิดว่ามึงถนัดที่สุดอ่ะ
ขอแทรกอย่างหนึ่งดิอีกอันหนึ่งอ่ะคือเมื่อกี้ แจ็คอ่ะมันมีประเด็นกับตำรวจใช่ไหมเทคสองอะไรไม่รู้แล้วผมไปจังหวะเทคสองพอดีอ่ะไอคนที่แบบไทยมุงอ่ะมึงเลิกซะเพราะว่าเพื่อนอ่ะอุ้มอยู่ ไม่มีคนช่วยกูมัวแต่ไปไทยมุงตัวแจ็คอ่ะ มึงอย่าลืม
ไม่อันนี้กูอยู่กูอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเพื่อนเพราะว่ากูโดนชนตายไง
ไม่มึงก็ต้องคิดถึงว่ามันมีเคสอื่นอยู่ด้วยไงมึงก็ต้องทำหน้าที่ไม่ใช่ว่ามึงโถมไปตรงแจ็คหมดเว้ย เข้าใจป่ะมึงต้องดูไอ้ mindset ของแก๊งด้วยว่า
แต่ลุงทอมอ่ะลุงทอมแกไม่ทำไปเลยนะเว้ยถ้าเพื่อนอุ้มเยอะ
ใช่ไทยหน้าที่ของเราคือตอนเนี้ย หน้าที่ของมึงอ่ะไม่ใช่มันหน้าที่ที่จะมายืนดูอ่ะ ถ้าเรื่องเคลียร์ปล่อยเพื่อนเคลียร์ไปนะตรงนั้นอ่ะแต่หน้าที่มึงควรเป็นหน้าที่ของมึงอยู่อ่ะ
ได้ครับลุง
ที่หลังก็อย่าไปยุ่งอะไรเลยหน้าที่ของมึงสมมติหน้าที่มึงอยู่ตรงนั้นอ่ะมึงก็อย่าทิ้งหน้าที่ของมึงอ่ะ เหมือนมึงกำลังทำอะไรอยู่แล้วเพื่อนชวนไปเล่นเกมมึงเสือกไปเล่นเกมกับเพื่อนอ่ะ หน้าที่ใครหน้าที่มันควรรู้ของตัวเองว่าตัวเองควรทำอะไรอ่ะ วันนี้ช่างมัน ค่อยเริ่มวันพรุ่งนี้ใหม่ อุ้มพลาดเยอะจัด
แต่ว่าอยากรู้ว่าตำรวจพอยางเราแตกปุ๊บตำรวจมันจอดขวางเลยใช่ไหมครับแต่ยางยังไม่หมดอ่ะ
อ๋อไม่ได้
ขวางแบบขวางเลยครับ ขวางเลยพอรถพอรถดิฟไปปุ๊บแม่งก็ขยับรถ
อันนี้ไม่รู้
มันบอกว่าจอดเฉยๆเขาอะ
กูก็โดนอย่างนั้นอะ
จอดข้างหน้าเลยครับ
ผมโดนชนจากหน้าบ้านออกมากลางสนามกอล์ฟ
เดี๋ยวใครว่างใครทำงานอะไรก็ไปฟาร์มเงินแดงว่า
ถ้าตำรวจเขายืนอยู่ตรงพื้นที่ของบ้านเราอะแล้วยืนแบบยิง taser แบบเป็นสิบสิบคนเลยแล้วเราแบบก็ไม่อยากชนเขาอะ แต่เขาก็แบบ
ไม่เราขับไปเลยเราขับไปเลยเราขับไปชนไปเลยเราขับไปเลยมันเป็นที่ใช่มันเป็นที่เราต้องต้องจัดการเขาต้องดูแลตัวเองไม่ใช่เอาตัวเองมาขวางเพื่อเพื่อให้คนไม่ มันทำอย่างนี้กับแก๊งเราแก๊งเดียวแก๊งอื่นมันไม่มีอย่างนี้หรอก
เออใช่พอผมผมเจอเขาเขาบอกว่าเขาชนผมเขาชนผมอะไรเงี้ยผมผมแบบทีหลังผมจะชนให้ตายเลยไง
ใช่ชนให้ตายไปเลยกูอ่ะจะชนตายตลอดถ้ากูเจอแบบแบบนั้นอะเพราะว่ามันขวางทางเราเองอะเพราะว่าเราจะเข้าไง
โอเคได้ยินกันทุกคนแล้วนะเพื่อน
สิ่งอะไรที่เราควรรู้อ่ะเราควรคิดกันได้เว้ยว่าอะไรมันมันได้หรือไม่ได้อะไรที่มันแบบไม่ควรพลาดอ่ะ เล็กๆน้อยๆอ่ะควรปรับกันไปและเรื่องการสื่อสารอ่ะสิ่งสำคัญที่สุดเลย พยายามรู้อ่ะว่าเราควรทำอะไรต่อ เวลาโดนอุ้มหรือว่าอะไรอ่ะ หาเคสเพิ่มไปเลยเวลาโดนอุ้มใช่ไหมเพื่อนอ่ะมันจะมีคนอยู่สองสามคนอ่ะไล่ให้ถ้าเราไปไล่กันหมดอย่างวันเนี้ย กูเห็นคนอ่ะขับรถสีฟ้าใครอ่ะไอ้คันนั้นอ่ะ
ไทยครับลุง
นั่งสี่อ่ะมึงทำเพื่อคือ
ไอ้ตอนนั้นไอ้กัว
มัน
ไอ้สองครับมันผมไปเจอศพเพื่อนครับ
นั่นแหละคือมึงพยายามรถคันนั้นอ่ะมันมันทำอะไรไม่ได้ไทยคือมึงทำอะไรมันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะกับรถคันนั้นอ่ะต่อให้มึงไล่สุดชีวิตอ่ะยังไงมึงก็ตามไม่ได้มึงเสียเวลาเปล่าถูกต้องไหม มึงพยายามไล่หาเพื่อนแต่ว่ามึงกับ ทำอะไรช่วยเพื่อนไม่ได้เลยเพราะว่ารถมึงไม่มีคันที่แรงกว่า มึงก็ไปหาทำอะไรก็ได้ที่มันเกิดประโยชน์มากกว่านี้ เราต้องคิดเว้ย
ครับผม
ใครจะฟาร์มต่อก็ไปฟาร์มเงินแดงมาวันนี้เงินแดงเราเกลี้ยงเลยเงินเขียวเราก็เกลี้ยงแล้วตอนนี้กูมีอยู่ในตัวแค่สามพัน
เท่าผมเลย ใช้ทุกอย่าง
วันนี้พลาดอะไรก็ปรับปรุงใหม่ในวันพรุ่งนี้แค่นั้นเอง วันนี้เป็นวันที่เราพลาดนะ จริงๆเขาเรียกว่าอะไรวะ Dad Dad Day
Bad
Bad Day
ใช่วัน
เป็นวันพ่อเลยเฮีย ไอสัตว์
ลุงเอาตังไปใช้ก่อนไหมเอาไม่มีโทรศัพท์
เอาไปสักห้าหมื่นก็พอแล้ว
ตีเลขอะไรพี่
เอาโทรศัพท์มาดิ หนึ่งศูนย์สอง
คือที่เราเหนื่อยอันเนี้ยอันเนี้ยเราเราเหนื่อยกว่าแก๊งอื่นเว้ยเราเราต้อง
หนึ่งศูนย์สอง
เราต้องไอ้นี่นิดนึง
ไม่เจอเฮียอะไรวะ
หนึ่งศูนย์สอง
เออ
เจอมีแต่สี่ศูนย์หก
หนึ่งกับบ้านเราเนี่ยทำพิษเราเนี่ยถังแตก
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องมันผ่านมาแล้ว
กูไม่มีเนี่ยมีโทรศัพท์เอาใครมีโทรศัพท์เอามาให้อันหนึ่ง
ไม่ได้มองไม่เห็นเลขพี่
ดูโทรศัพท์มา
ผมว่าก็ work อยู่นะลุงถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาจะได้แบบกล้าๆหน่อย
ลุงโทรศัพท์มา
สนุกเลยแหละวันนี้ผมชอบ
หนึ่งศูนย์สอง
ได้เลยแหละวันนี้
เออวันนี้มันเลยได้มันเลยอ่ะได้มันแบบได้มัน
คือตอนเนี้ยกูมองว่าพวกมันอ่ะคิดว่าอ่ะอย่างเสาร์อาทิตย์คิดว่าเราอ่ะกับดีจีไปลุมเขา อ่ะดีจีอาจจะคิดว่าเราอ่ะกับเสาร์อาทิตย์ไปลุมเขาแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราอ่ะบวกกันทั้งสองแก๊ง และเป็นแก๊งที่เหนื่อยที่สุดด้วยนะ ถือว่าเราเหนื่อยที่สุด
โคตรเหนื่อย
ใช่ครับเพราะช่วงกลางวันผมก็บวกกับดีจีไม่หยุดเลย
เรายังไม่ได้พักเลยตั้งแต่นู่นมาเลย
เราน่าจะล้ากันเพราะว่าเรา
แต่กลางวันอะ
เราน่าจะตีมากะดูไว้
สามเดือนแล้วสามเดือนแล้ว
สามเดือน
สามเดือนรวดแล้ว เริ่มจากดีจีเปียวๆ
เช้าทุกวันด้วยนะ
ดูไว้มาเพิ่มอีกเดือนนึง
ก็ช่างมันคือเอาง่ายๆว่าสิ่งที่เราพลาดวันเนี้ยไปปรับปรุงในวันหน้าใครรู้ว่าตัวเองพลาดอะไรไปในวันเนี้ยก็แก้สมัยอย่าให้มันเกิดซ้ำสองเว้ยกูขี้เกียจมาพูดสองรอบ
เออไป
ไป
พี่ตีเหินมาช่วยด้วย
เหินไอ้เหี้ยอยู่นั้นไปเด็กโง่
นี่ถ้าตำรวจมา
ย่าอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this this deep around เมือง Familiecity อ่ะ เจ เค real อ่ะ for you wanna be อ่ะ get it by the rich อ่ะ real family
แบบโนรีพวกมึงอยากจะเกิดไอ้สัตว์ไม่อยากจะโชว์ลากศพมึงเข้าตู้แล้วก็จะบินกูตีปีเขาว่า